สวัสดีครับ ครูพัฒนพงศ์สร้อยมาลานะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาสอน นักเรียนนะครับ เรื่องการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์นะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่สามนะครับ เมื่อนักเรียนนะครับเรียนจบในเรื่องนี้แล้วนะครับ นักเรียนจะสามารถอธิบายลักษณะ และการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ได้ครับ สิ่งที่นักเรียนควรจะได้ในวันนี้นะครับนั่นก็คืออย่างแรกนะครับ อธิบายลักษณะการเจริญเติบโตนะครับของร่างกายมนุษย์ และเด็กวัยเรียนนะครับ ที่มีความแตกต่างกันของแต่ละบุคคลได้นะครับ ข้อที่สองนะครับสิ่งที่นักเรียนจะได้ก็คือวาดภาพและเขียนเปรียบเทียบนะครับ ลักษณะการเจริญเติบโตของเด็กช่วงวัยเรียนนะครับ กับตนเองได้นะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับที่นักเรียนจะได้ในวันนี้นะครับนั่นก็คือเห็นความสำคัญนะครับของลักษณะการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์และเด็กวัยเรียนนะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ คุณครูก็มีกิจกรรมนะครับ ชวนสังเกตให้นักเรียนทำนะครับ นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่าเด็กในภาพนะครับ แตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรนะครับ เหมือนหรือแตกต่างครับ เมื่อนักเรียนดูในภาพแล้วจะเห็นว่าบางคนก็สูงบางคนก็ตัวเล็กใช่ไหมล่ะครับมีเพื่อนตอบมาว่าไม่เหมือนกันนะครับ ที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าอะไรครับ แต่ละคนนะครับ รับประทานอาหารหรือว่าออกกำลังกายหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ถึงแม้จะอยู่ในวัยเดียวกันก็ตามนะครับ นักเรียนเดี๋ยวเราจะไปข้อต่อไปกันนะครับ นักเรียนรู้หรือไม่ครับ เพราะอะไรเด็กในภาพถึงไม่เหมือนกันนะครับ อ่าอย่างที่เพื่อนตอบนะครับ แต่ละคนทำไมครับ ทานอาหารน้อยทานอาหารมากไม่เหมือนกัน หรือแต่ละคนออกกำลังกายเป็นประจำหรือบางคนไม่ชอบออกกำลังกาย หรือบางคนชอบทานขนมหวานเยอะหรือว่าทานอาหารเยอะอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้มีลักษณะตัวที่ใหญ่ตัวที่สูงหรือว่าตัวที่เล็กเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ กิจกรรมชวนกันสำรวจนะครับในข้อแรกนะครับ นักเรียนกับเพื่อนในห้องเนี่ยมีรูปร่างลักษณะที่เหมือนกันหรือไม่นะครับ เหมือนกันไหมครับ อะไรนะครับ ไม่เหมือนใช่ไหมครับ ถูกต้องนะครับ ไม่เหมือนแน่นอนนะครับ เพราะว่าแต่ละบุคคลนะครับ ก็มีพฤติกรรมต่างๆ ที่แตกต่างกัน แล้วก็ มีพันธุกรรมมามาแตกต่างกันนะครับ จึงทำให้ลักษณะร่างกายของเราเนี่ยจะไม่เหมือนกันกับเพื่อนในห้องนะครับ ต่อไปนะครับ นักเรียนคิดว่าการเจริญเติบโตของนักเรียนและเพื่อนขึ้นอยู่กับอะไรครับ สงสัยไหมครับว่าการที่เราจะเจริญเติบโตขึ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะครับการเจริญเติบโตของเรานะครับจะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการรับประทานอาหารพฤติกรรมการใช้ชีวิตหรือว่าการออกกำลังกายนะครับอันนี้ก็จะมีผลในการ มีส่วนในการเจริญเติบโตของเรานะครับอ่ะ เมื่อเราทำกิจกรรมก่อนเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคุณครูจะพาเราเข้าสู่บทเรียนแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับลักษณะและการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์นะครับเมื่อเจริญเติบโตขึ้นนะครับร่างกายของมนุษย์เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเพศและวัยนะครับทำให้มีลักษณะรูปร่างน้ำหนักและส่วนสูงที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเพศชายก็อาจจะมีน้ำหนักหรือว่าส่วนสูงที่มากกว่าเพศหญิงนะครับแต่ว่าก็ไม่เสมอไปเนาะนักเรียนนะครับเพราะว่าในพฤติกรรมการใช้ชีวิตเช่นการรับประทานอาหารการออกกำลังกายก็จะเข้ามามีส่วนในเรื่องของการเจริญเติบโตด้วยนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับลักษณะรูปร่างนะครับเราจะมาดูลักษณะรูปร่างกันนะครับ เมื่อเจริญเติบโตนะครับคนเราจะมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปตามเพศและวัยนะครับอย่างที่คุณครูบอกไปแล้วนะครับ ทำให้เกิดความแตกต่างนะครับเช่น ถ้าเราเป็นเด็กเนี่ยตอนนี้เราเป็นเด็กวัยเรียนใช่ไหมครับก็จะตัวเล็กกว่าคุณครูซึ่งเป็นวัยผู้ใหญ่ใช่ไหมครับหรือนอกจากเพศและวัยที่ทำให้ลักษณะรูปร่างที่แตกต่างกันไปแล้วนะครับก็จะมีลักษณะการถ่ายทอดจากคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับที่มาสู่เราเนี่ยก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้คนเราเนี่ยมีรูปร่างลักษณะร่างกายที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนสังเกตเห็นในภาพไหมครับว่าแต่ละช่วงวัยนะครับก็จะมีลักษณะ รูปร่างทางทางกายนะครับที่แตกต่างกันนะครับเรามาดูกันในวัยแรกนะครับวัยทารกนะครับนั่นคือวัยศูนย์ถึงหนึ่งปีนะครับก็จะมีลักษณะเฉพาะเช่น ยังไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ไม่สามารถเดินได้นะครับนะวัยนี้ก็เป็นวัยทารกนะครับอายุศูนย์ถึงหนึ่งปีนะครับ หรือโตขึ้นมาหน่อยนะครับวัยก่อนเรียนนะครับก็จะอยู่ในช่วงอายุหนึ่งถึงหกปีนะครับอันนี้ก็จะสามารถช่วยเหลือตนเองได้บ้างนะครับแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่พอโตขึ้นมานะครับในวัยเรียนนะครับนั่นคือวัยของนักเรียนนั่นเองนะครับนั่นคือหกถึงสิบสองปีนะครับก็จะสามารถช่วยเหลือตนเองได้ในหลายๆเรื่องเอ่อเคลื่อนที่คล่องแคล่วว่องไวมากขึ้นนะครับมีการเคลื่อนไหวได้เต็มศักยภาพแล้วนะครับ และเมื่อเราพ้นวัยเรียนนะครับเราก็จะเข้าสู่วัยรุ่นนะครับนั่นคือวัย สิบสองถึงยี่สิบ ปีนะครับในช่วงวัยรุ่นเนี่ยนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายต่างๆนะครับของร่างกายมากมายเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะเอาไปเรียนกันในสัปดาห์หน้านะครับ ต่อไปนะครับวัยผู้ใหญ่นะครับนั่นคือวัยที่มีอายุ ยี่สิบ ไปจนถึงอายุ หกสิบ เลยนะครับในวัยผู้ใหญ่ก็จะมีลักษณะแล้วก็ หน้าที่การรับผิดชอบมากมายนะครับที่แตกต่างกันกับในวัยเรียนนะครับแต่เมื่อพ้นวัยผู้ใหญ่นะครับพออายุถึงหกสิบปุ๊บก็จะกลายเป็นวัยอะไรครับวัยสูงอายุหรือว่าวัยชรานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะนะครับ ทางกายนะครับของแต่ละช่วงวัยที่คุณครูเอามาให้นักเรียนได้ ชมกันนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของน้ำหนักกันนะครับ น้ำหนักเนี่ยเมื่อเราเป็นทารกนะครับแต่ว่าเมื่อมีการเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับน้ำหนักก็จะมีการเพิ่มขึ้นตามการเจริญเติบโตของร่างกายตามวัยของเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่อย่างที่คุณครูบอกครับเพศชายนะครับจะมีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างมากกว่าเพศหญิงนะครับอ่าแต่ว่ามันก็ไม่เสมอไปถูกไหมครับนักเรียนอย่างเช่นบางคนทานอาหารเยอะบางคนไม่ค่อยทานอาหารนะครับก็จะมีผลต่อน้ำหนักตัวได้นะครับยกตัวอย่างเช่นคนที่ชอบรับประทานอาหาร หวานๆนะครับขนมหวานอะไรพวกนี้นะครับก็จะทำให้มีน้ำหนักที่เยอะหรืออาจจะเยอะเกินเกณฑ์ไปเลยนะครับหรือถ้าใครเนี่ยที่มีพฤติกรรมไม่ค่อยชอบทานอาหารนะครับไม่ค่อยทานอะไรเลยเนี่ยก็อาจจะทำให้มีน้ำหนักที่ต่ำกว่าเกณฑ์นะครับซึ่ง ก็จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตด้วยเช่นกันนะครับอ่าแต่ว่าการที่เราจะรู้น้ำหนักเนี่ยเราจำเป็นจะต้องชั่งน้ำหนักนะครับเราถึงจะรู้นะครับว่าน้ำหนักตัวของเราเนี่ยเท่าไหร่นะครับอ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับเป็นภาพนะครับ จำลองนะครับการชั่งน้ำหนักนะครับนักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่า เด็กผู้ชายนะครับที่กำลังชั่งชั่งน้ำหนักอยู่เนี่ยเขาถอดรองเท้าออกใช่ไหมครับแล้วก็เอาของในกระเป๋าเนี่ยออกไว้ที่อื่นด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ตัวของเราเนี่ยเบาที่สุดนะครับจะได้มีค่าน้ำหนักเนี่ยที่ตรงกับน้ำหนักของเรามากที่สุดนะครับและที่สำคัญนะครับควรจะมีเพื่อนนะครับมาดูนะครับตัวเลขบนหน้าปัดของเครื่องชั่งน้ำหนักให้เราด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราชั่งน้ำหนักเนี่ย หน้าเรานะครับจะต้องมองตรงไปข้างหน้านะครับถ้าเกิดเราก้มลงไปมองเองเนี่ยอาจจะทำให้ตัวเลขนะครับคลาดเคลื่อนได้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็เข้าสู่ช่วงคำถามชวนวิเคราะห์นะครับมา ค่าน้ำหนักนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีจะมีลักษณะอย่างไรครับ มีมีลักษณะอย่างไรครับนักเรียน อ่าถูกต้องนะครับก็คือต้องมีค่าน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะครับไป ตามเกณฑ์มาตรฐานนะครับที่เขากำหนดไว้นะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีของน้ำหนักตัวนะครับ ต่อไปนะครับเป็นคำถามชวนให้นักเรียนคิดนะครับ เมื่อเราได้ศึกษานะครับเกี่ยวกับ น้ำหนักมาแล้วนะครับคุณครูก็มีกิจกรรมนั่นก็คือให้นักเรียนนะครับร่วมกันวิเคราะห์นะครับและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับวิธีนะครับดูแลน้ำหนักนะครับของตนเองให้เหมาะสมกับวัยแล้วบันทึกเป็นแผนภาพความคิดนะครับอ่า ก็คือทำเป็น mind mapping นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวถ้าเกิดใครยังคิดไม่ออกว่าจะทำเป็นรูปแบบไหนนะครับคุณครูก็มีงานนะครับของเพื่อนที่ทำแล้วส่งมาให้คุณครูตรวจแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูงานของเพื่อนกันเลยนะครับอ่าเห็นไหมครับเพื่อนก็จะ ทำเป็นแผนภาพความคิดนะครับแตกขาออกมาสามขานะครับในวิธีการดูแลน้ำหนักของตนเองให้เหมาะสมกับวัยนะครับเพื่อนก็บอกว่าอย่างแรกนั่นก็คือทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสมนะครับก็คือไม่น้อยเกินไปหรือไม่ทานเยอะเกินไปนะครับทานแค่พออิ่มพอดีนะครับขาที่สองเพื่อนที่ ชี้ลงมานะครับนั่นคือทานอาหารที่มีประโยชน์หรือพูดง่ายๆว่าทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่นั่นเองนะครับนักเรียน ขาสุดขาสุดท้ายครับขาที่สามที่เพื่อนเขียนมานะครับนั่นก็คือ ออกกำลังกายเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะครับก็จะมีส่วนช่วยการควบคุมน้ำหนักนะครับให้น้ำหนักตัวเราเนี่ยเป็นไปตาม เกณฑ์มาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ การ วัดส่วนสูงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการวัดส่วนสูงของเรากันนะครับร่างกายของเราเนี่ยจะสูงขึ้นตามวัยใช่ไหมครับจากรูปภาพที่คุณครูให้นักเรียนดูในต้นต้นคลิปใช่ไหมครับว่าเด็กทารกก็จะมีตัวที่เล็กนะครับในวัยก่อนเรียนก็จะสูงขึ้นมาหรือว่าในวัยเรียนก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆตามวัยใช่ไหมครับนี่แหละครับส่วนสูงก็จะสูงขึ้นนะครับตามวัยแต่เมื่อถึงในวัยผู้ใหญ่นะครับความสูงก็จะเริ่มคงที่และจะไม่สูงเพิ่มไปกว่านี้แล้วนะครับแต่ในวัยเดียวกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเพศชายนะครับก็จะมีส่วนสูงมากกว่าเพศหญิงอีกแล้วครับ ซึ่งนอกจากเพศและวัยแล้วนะครับส่วนสูงของคุณพ่อคุณแม่เรานะครับซึ่งเป็นพันธุกรรมที่ส่งต่อมาถึงเราเนี่ยก็จะ มีผลต่อส่วนสูงของเราด้วยนะครับถ้าเกิด คุณพ่อคุณแม่เราสูงเราก็มีโอกาสที่จะสูงเหมือนคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับหรือการรับประทานอาหารครับถ้าเกิดเรารับประทานอาหาร ที่มีประโยชน์นะครับ ครบทั้งห้าหมู่เป็นประจำนะครับก็จะส่งผลให้ร่างกายของเราเนี่ยมีส่วนสูงที่เหมาะสมแล้วก็ตามวัยนั่นเองนะครับอ่า และที่สำคัญนะครับถ้าเกิดนักเรียนคนไหนนะครับอยากรู้ว่าเราสูงเท่าไหร่เราจำเป็นจะต้องไปวัดส่วนสูงนะครับแต่ว่าเราจะ วัด นะครับใช้เครื่องวัดนั่นก็คือเป็นไม้บรรทัดนะครับที่เป็น ตัวเลขขึ้นมานะครับมีหน่วยเป็นเมตรเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูภาพจำลองกันนะครับอ่า เห็นไหมครับว่า การวัดส่วนสูงนะครับจำเป็นที่จะต้องยืนทำไมครับเท้าชิดใช่ไหมครับหน้ามองตรงแขนแนบลำตัวนะครับถึงจะเป็นการวัดส่วนสูงที่สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็ได้ค่าส่วนสูงที่ตรงที่สุดนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่คำถามชวนคิดกันนะครับนักเรียน นักเรียนนะครับร่วมกันวิเคราะห์และแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับวิธีการดูแลส่วนสูงนะครับคราวนี้เป็นส่วนสูงแล้วนะของตนเองนะครับให้เหมาะสมกับวัยแล้วบันทึกเป็นแผนภาพความคิดหรือว่า mind mapping นั่นเองนะครับอ่าเหมือนเดิมครับคุณครูก็มีงานของเพื่อนนะครับที่ส่งเข้ามาแล้วมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูกันนะครับว่าเป็นแนวทางเนาะในการทำงานส่งคุณครูนะครับเดี๋ยวเราไป ดูงานของเพื่อนกันเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับงานของเพื่อนที่ส่งมานะครับเพื่อนเขาจะแตกออกเป็นสามขาเหมือนเดิมครับนั่นก็คือวิธีการดูแลส่วนสูงของตนเองให้เหมาะสมกับวัยเนี่ยขาที่หนึ่งนะครับเพื่อนเขาก็แตกมาว่า รับประทานอาหารที่มีประโยชน์โดยเฉพาะอะไรครับแคลเซียมนะครับอ่าโดยเฉพาะแคลเซียมเพราะว่าแคลเซียมมีส่วนช่วยในการซ่อมแซมกระดูกที่สึกหรอนั่นเองนะครับขาที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นคือการออกกำลังกายเป็นประจำนะครับเห็นไหมครับการออกกำลังกายก็มีส่วนช่วยในการทำให้เราสูงขึ้นตามวัยได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ขาสุดท้ายนะครับการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ถ้าเกิดเราพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยร่างกายก็จะไม่มีช่วงเวลาที่จะซ่อมแซมกระดูกส่วนที่สึกหรอนั่นเองนะครับเพราะว่า ร่างกายของเราเนี่ยเมื่อใช้งานไปเรื่อยๆก็จะเกิดการเสื่อมสภาพนะครับถ้าเกิดเราไม่นอนเลยร่างกายก็ไม่มีเวลาที่จะซ่อมแซม กระดูกส่วนที่สึกหรอหรือว่าส่วนต่างๆของร่างกายที่สึกหรอเลยนะครับเพราะฉะนั้นการพักผ่อนให้เพียงพอ ก็สำคัญนะครับกับการช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยมีส่วนสูงเหมาะสมตามวัยนั่นเองนะครับ นะครับเมื่อ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์นะครับเราจะสามารถสรุปได้ว่านะครับการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์มีการเปลี่ยนแปลงตามเพศและวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะรูปร่างน้ำหนักและส่วนสูงนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงวัยนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะการเจริญเติบโตของเด็กวัยเรียนนะครับหรือเป็นวัยของนักเรียนนั่นเองนะครับใช่ไหมครับเป็นวัยเรียนกันอยู่เนาะเพราะว่าเรากำลังเรียนกันอยู่นะครับอ่ะ เด็กในวัยเรียนนะครับอย่างที่ครูบอกนั่นคืออายุหกถึงสิบสองปีนะครับจะมีลักษณะการเจริญเติบโตดังนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูลักษณะรูปร่างกันนะครับ ในช่วง หกถึงเก้า ปีนะครับเด็กชายและเด็กหญิงจะมีรูปร่างลักษณะที่ไม่แตกต่างกันนะครับนั่นก็คือคล้ายคลึงกันนะครับ แต่เมื่อเข้าสู่ช่วง เก้าถึงสิบสอง ปีนะครับทั้งเด็กชายและเด็กหญิงเนี่ยจะมี ลักษณะทางเพศที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เด็กหญิงก็จะเริ่มมีทำไมครับหน้าอกที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับหรือว่า เด็กผู้ชายนะครับก็จะมีกล้ามเนื้อที่มากขึ้นแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะครับมีไหล่ที่กว้างขึ้นนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับส่วนใหญ่นะครับเด็กผู้หญิงนะครับในช่วงวัยนี้นะครับจะตัวโตกว่าเด็กชายนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปดูน้ำหนักและส่วนสูงกันนะครับ ในช่วง หกถึงเก้า ปีนะครับเด็กชายจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเด็กผู้หญิงนะครับ แต่เมื่ออายุ เก้าถึงสิบสอง ปีนะครับ กลับเป็นว่าเด็กผู้หญิงนะครับจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเด็กชายนั่นเองนะครับแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมต่างๆของเราด้วยนะครับ จากลักษณะรูปร่างและการเจริญเติบโตที่ครูกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับทำให้เด็กวัยเรียนนะครับมีลักษณะเฉพาะตัวก็คือมีความคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็ไม่ไม่ชอบอยู่นิ่งใช่ไหมครับชอบ การทำกิจกรรมชอบพูดคุยกับเพื่อนแล้วก็เล่นกับเพื่อนเป็นส่วนใหญ่นะครับอันนี้ก็คือลักษณะเฉพาะของเด็กวัยเรียนนะครับ ต่อไปนะครับ คุณครูก็มีกิจกรรมชวนกันตอบนะครับมาให้นักเรียนช่วยกันหาคำตอบข้อต่อไปนี้นะครับข้อแรกนะครับการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงทำให้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงด้านใดนะครับกอไก่นะครับด้านสังคม ขอไข่นะครับด้านสติปัญญา คอควายนะครับด้านร่างกายและงองูด้านจิตใจและอารมณ์นะครับนักเรียนคิดว่าการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงจะทำให้เราทราบการเปลี่ยนแปลงด้านใดครับ ด้านใดครับนักเรียน ถูกต้องนะครับ ด้าน ร่างกายหรือว่าข้อคอควายนั่นเองนะครับ อ่าข้อต่อไปนะครับ ข้อใดนะครับเป็นลักษณะทางร่างกายของเด็กวัยเรียนนะครับกอไก่ มีความคล่องแคล่วว่องไวในการเคลื่อนไหว ขอไข่นะครับร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่ายนะครับ ข้อคอควายนะครับมีกล้ามเนื้อแข็งแรงทำงานได้นานนะครับ และข้ององูสายตาจะยาวกว่าวัยอื่นๆนะครับอ่าข้อใดครับเป็นลักษณะทางร่างกายของเด็กวัยเรียนหรือวัยพวกเราเนี่ยครับข้อไหนนะครับ อ่า นักเรียนตอบกันมานั่นก็คือข้อกอไก่ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะไปดูเฉลยกันว่าถูกหรือเปล่านะครับสำหรับข้อกอไก่นะครับอ่ะ ถูกต้องนะครับนั่นคือข้อกอไก่นะครับลักษณะของเด็กวัยเรียนก็คือมีความคล่องแคล่วว่องไวในการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ ไปกันที่ข้อต่อไปเลยครับข้อใดเป็นผลจากการเจริญเติบโตตามวัยนะครับข้อกอไก่ครับเป็นคนที่มีหน้าตาน่ารักนะครับขอไข่ เป็นที่รักและชื่นชมของผู้อื่นนะครับ ข้อคอควายครับเล่นกีฬาและ เรียนหนังสือเก่งนะครับเกี่ยวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูข้ององูข้อสุดท้ายนะครับร่างกายแข็งแรง และไม่เจ็บป่วยง่ายนะครับอ่าข้อไหนครับเป็นผลจากการที่มีร่างกายเจริญเติบโตตามวัยนะครับข้อไหนครับนักเรียน อ่านักเรียนตอบมานะครับหลายๆคนตอบข้ององูกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเฉลยกันนะครับว่าใช่ข้ององูหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่าถูกต้องนะครับข้ององูนั่นเองนะครับผลของการที่ร่างกายของเรานะครับเจริญเติบโตตามวัยก็จะส่งผลนะครับให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ไม่เจ็บป่วยง่ายนั่นเองนะครับ จากที่เราได้เรียนรู้นะครับร่วมกันเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของวัยเรียนนะครับหรือวัยของนักเรียนนั่นแหละครับ เราสามารถจะสรุปความรู้ได้ว่าการเจริญเติบโตของเด็กวัยเรียนนะครับในช่วงสามปีแรกนะครับเด็กชายและเด็กหญิงนะครับจะมีลักษณะรูปร่างร่างกายใกล้เคียงกันนะครับแต่เมื่ออายุ เก้าถึงสิบสอง ปีนะครับเด็กหญิง จะมีการเจริญเติบโตที่ไวกว่าเด็กผู้ชายนั่นเองนะครับ และเด็ก ผู้ชายและเด็กผู้หญิงนะครับจะมีลักษณะทางเพศของตนเองที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในช่วงอายุ เก้าถึงสิบสอง ปีนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราได้เรียนรู้กันมาแล้วนะครับคุณครูก็มีชิ้นงานนะครับมาให้นักเรียนทำนะครับนั่นคือกิจกรรมชวนกันทำชิ้นงานนะครับ ให้นักเรียนนะครับวาดภาพระบายสีของตนเองนะครับและเพื่อนสนิทหนึ่งคนนะครับลงในกระดาษแล้วอธิบายลักษณะรูปร่างและการเจริญเติบโตนะครับ ซึ่ง ในชิ้นงานนะครับก็จะมีช่องของตัวฉันนะครับหรือว่าตัวของนักเรียนเองนะครับนักเรียนก็จะวาดตัวเองนะครับลงในช่องนี้นะครับส่วนต่อไปช่องที่สองข้างๆกันนะครับนั่นคือช่องของเพื่อนของฉันชื่อนะครับนักเรียนก็เขียนชื่อของเพื่อนคนนั้นลงไปนะครับแล้วก็วาดภาพนะครับเพื่อนสนิทของนักเรียนลงในช่องนี้นะครับอ่ะ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนแยกย้ายกันไปทำชิ้นงานกันนะครับอ่าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ โอเคนะครับเมื่อนักเรียนทำชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะครับคุณครูก็มีตัวอย่างชิ้นงานนะครับของ เพื่อนนะครับมาให้นักเรียนดูกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูชิ้นงานของเพื่อนกันเลยดีกว่าครับไป อ่าเห็นไหมครับ ชิ้นงานของเพื่อนนะครับในช่องของตัวฉันนะครับเขาบอกว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นคนตัวเล็กนะครับส่วนช่อง เพื่อนสนิทของเขานะครับชื่อพิมพ์นะครับ มีรูปร่างลักษณะร่างกายก็คือผอมสูง แขนขายาวนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่ถูกต้องที่เพื่อนส่งเข้ามานะครับแล้วคุณครูก็เอามาให้นักเรียนได้ชมกันนะครับอ่ะ ครับสุดท้ายนี้นะครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์แล้วก็เด็กวัยเรียนไปแล้วนะครับ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่านักเรียนจะสามารถ นำความรู้ที่คุณครูสอนในวันนี้นะครับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเราได้วาดภาพและเขียนเปรียบเทียบลักษณะการเจริญเติบโตของตัวเรากับเพื่อนสนิทไปแล้วใช่ไหมครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถ รู้นะครับว่าตนเองเนี่ย มีลักษณะการเจริญเติบโตที่สมวัยหรือไม่ถ้าเกิดไม่สมวัยก็ปรับปรุงพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับ วันนี้ก็หมดเวลาของวิชาสุขศึกษาแล้วนะครับซึ่งคุณครูคงต้องขอกล่าวคำว่า ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ